สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นการเรียนวันที่ สอง ของคอร์ส Fibonacci for TFEX สองพันยี่สิบ คอร์สที่จะทำให้ท่านได้เรียนรู้ควบคู่กับการเทรดในเวลาจริง เป็นการเรียนจริงปฏิบัติเทรดจริงในห้องกลุ่มไลน์ และก่อนอื่นที่เราจะต้องทำก่อนการเทรดนะครับ นั่นก็คือการเตรียมตัวก่อนการเทรด ในช่วงเช้าใช้เวลาสัก สิบห้า นาทีก่อนเปิดตลาดนะครับ เปิดโปรแกรมซื้อขาย หรือส่วนใหญ่ที่เราใช้กันอยู่นั่นก็คือโปรแกรมสตรีมมิ่งแล้วก็เปิดกราฟรอไว้ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำไว้เลยนะครับ นั่นก็คือการ save pin หลังจากเปิดโปรแกรมสตรีมมิ่งขึ้นมานะครับ เราก็จะคีย์ pin ซื้อขายที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็กดรูปกุญแจ dialog นี้ก็จะแสดงขึ้นมานะครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องนี้นะครับ แล้วก็กด agree เข้าไป ก็เป็นการจบขั้นตอนการ save pin นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับสำคัญมากกับเทรดเดอร์เลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ เวลาเราจะต้องการซื้อขาย ถ้าเรามัวแต่คีย์ซึ่งตัวเลขของบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นรหัสลับเป็นตัวเลขที่ไม่ซ้ำกันใส่ไปแล้วกว่าจะคีย์ครบ หก หลักเนี่ยบางครั้งคีย์แล้วก็ผิดอีกนะครับทำให้การส่งคำสั่งในการซื้อหรือขายเนี่ยอาจจะสะดุดได้นะครับ การ save pin ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญกับเทรดเดอร์เลยทีเดียวนะครับ เพราะเวลาเราซื้อขายนะครับ เราก็แค่ใส่ราคาที่เราต้องการเข้าไปนะครับ โดยไม่ต้องใส่ pin ทุกครั้งเราก็ใช้วิธีกด enter ได้เลย ก็เป็นอะไรที่รวดเร็ว ป้องกันความผิดพลาดในการใส่ pin ได้อีกด้วยนะครับ หลังจากที่เราใส่ pin เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดกราฟขึ้นมา